คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาทุกท่านเข้าป่าอีกแล้วนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตป่าของภูหินร่องกล้า ส่วนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลย โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่อง ได้มีโอกาสเข้าทำงานเป็นหนึ่งในทีมของนักสำรวจเพื่อทำแผนที่ และทีมของเขาก็ต้องลงไปทำงานอยู่ในผืนป่าดังกล่าว และแล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่พวกเขาต้องแยกกันทำงานเพื่อให้เสร็จทันเวลา และการเข้าไปในป่าคนเดียวของเจ้าของเรื่อง มันก็ได้นำพาให้เขาไปพบเจอกับเหตุการณ์ที่สุดแสนจะพิศวงกลางป่าผืนนั้น กับเรื่องที่มีชื่อว่า คืนป่ากลืนวิญญาณ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆจากเมลของท่านผู้ชมทางบ้านนามว่าคุณนบ ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ โดยที่เรื่องราวดังกล่าวเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่คุณนบเอง ได้มีโอกาสไปรับฟังต่อมาจากญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันญาติผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วเรื่องนี้คุณนบขอแทนชื่อบุคคลภายในเรื่องด้วยชื่อของเขาเอง แล้วก็เหมือนกับทุกครั้งครับ ที่ผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว คุณนบบอกว่าหลายๆท่าน คงจะเคยได้ยินเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในผืนป่ามาไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ ที่มันไม่ควรจะมีอยู่ในโลกใบนี้จริงๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของวิญญาณ ผีป่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่คอยลงโทษผู้ที่กระทำผิดกฎของป่า จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญมากมายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นพรานที่มีคาถาอาคม หรือเป็นเพียงตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปก็เจอดีกันหมด และแน่นอนว่าเรื่องราวพวกนี้ หากไม่เจอกับตัวเองก็คงจะนึกภาพไม่ออก และได้แต่บอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปไม่ได้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทุกสิ่งทุกอย่างในสมัยนั้นยังถือได้ว่าเป็นอะไรที่ล้าหลังมากๆเพราะความเจริญยังไม่แพร่กระจายเหมือนกับทุกวันนี้ขณะที่ว่าไฟฟ้าในบางพื้นที่ชาวบ้านยังไม่รู้จักมันด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ดีขึ้นหน่อยก็จะเป็นบ้านของคนที่มีตำแหน่งในหมู่บ้านอย่างเช่นพวกกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอะไรทำนองนั้นและถ้าที่ไหนมีไฟฟ้าใช้ก็ถือว่าอยู่ในเมืองแล้วนะครับ แต่ถ้าถามชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญแล้วก็ เรื่องข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้คงน้อยนักที่จะมีใครรู้จักมันว่ามันคืออะไร เมื่อความเจริญยังไม่หลั่งไหลเข้าทุกเขตชุมชนดังนั้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่มาจากการศึกษาก็ย่อมไปไม่ถึงผู้คนที่อยู่ในชุมชนห่างไกลเช่นกัน และคนเหล่านั้นก็จะอาศัยอยู่กับความเชื่อพื้นถิ่น ยิ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่กันตามป่าตามเขานี่บูชาผีกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ซึ่งตัวคุณนพเองที่กล้าพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า ในยุคนั้นเขาประกอบอาชีพเป็นนักทำแผนที่และนักสำรวจนั่นเองครับ ในช่วงที่เกิดเรื่อง หลังจากคุณนพเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เขาก็ได้มีโอกาสเข้าทำงานเป็นนักสำรวจ และด้วยหน้าที่ในตำแหน่งที่เขาเป็น จึงทำให้คุณนพต้องพาตัวเองไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่เว้นแม้แต่ละวัน เนื่องจากในยุคนั้นการทำแผนที่ภาคพื้นถือว่าสำคัญมากๆและถึงแม้ว่างานจะหนักแต่ผลตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่ได้รับมา จนกระทั่งในช่วงปลายปีที่เกิดเรื่องคุณนพก็ได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจพื้นที่ป่าบนภูเขาซึ่งผืนป่าดังกล่าวจะตั้งอยู่บนรอยต่อของสามจังหวัด ได้แก่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลยโดยจุดที่ทีมของเขาจะต้องเข้าไปสำรวจมันจะตั้งอยู่ในส่วนที่เป็นเขตจังหวัดเลย และทันทีที่เขาไปถึงคุณนพก็ถึงกับเอ่ยปากเลยนะครับ ว่าสภาพมันดูน่ากลัวมากๆโดยความที่ป่ายังคงเป็นป่าดิบที่อุดมสมบูรณ์และมองไปทางไหนมันก็ดูอึมครึมไปหมดทุกทิศทางในตอนนั้นทีมคุณนพไปทำแผนที่กันอยู่หลายสัปดาห์ซึ่งพวกเขาก็มีโอกาสได้เจอกับหมู่บ้านของชาวเขาที่อาศัยอยู่เป็นกระจุกกระจุกในผืนป่าและด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนั้นจึงทำให้ต้องระมัดระวังอันตรายจากสัตว์น้อยใหญ่ที่คอยซุ่มอยู่ในทุกหย่อมหญ้าไม่ว่าจะเป็นพวกงูสัตว์แมลงมีพิษต่างๆนานา นอกจากนี้ยังมีสัตว์ใหญ่ที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือเหล่าช้างป่านั่นเองครับ คุณนพบอกว่าในช่วงที่การสำรวจผืนป่าเพื่อทำแผนที่ครั้งนั้นดำเนินกันมาได้เกือบจะครึ่งทาง มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทีมของพวกเขาต้องลงพื้นที่แยกกัน โดยคุณนพเขาก็เข้าป่าไปตามปกติอย่างที่เคยไป เดินสำรวจสเก็ตภาพพื้นที่ต่างๆที่แปลกตา และคืนนั้นเขาก็ตั้งแคมป์อยู่กลางป่าคนเดียว พร้อมกับก่อไฟจิบกาแฟแก้ง่วง แต่ขณะที่กำลังจิบกาแฟอยู่นั้น ท่ามกลางความเงียบและความมืดของผืนป่า คุณนบก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเป็นประกายสีส้มๆที่ส่องสว่างขึ้นมาจากเนินเขาของอีกฝั่งหากกะระยะจากจุดที่เขาอยู่มันก็ไกลพอสมควร ซึ่งภาพที่เห็นมันก็ดึงความสนใจของเขาที่เป็นนักสำรวจมากๆเลยนะครับ คุณนบมองดูแสงสว่างที่ฟุ้งกระจายอยู่บนเนินเขาสักพัก ซึ่งประกายแสงที่เห็นมันก็บ่งบอกถึงการมีอยู่ของชุมชนกลางป่าที่เขายังไม่เคยพบเคยเจอในพงไพรบริเวณนี้ ประกอบกับที่วันรุ่งขึ้นคุณนบก็ตั้งใจที่จะเดินทางไปยังเนินเขาจุดนั้นอยู่แล้วถ้าหากพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีเขตชุมชนอยู่จริง เขาก็กะว่าจะไปขอค้างแรมอยู่ที่นั่นสักสองคืนเพื่ออยู่สำรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้แล้วเสร็จ อีกทั้งผืนป่าแถบนั้นยังเป็นป่ารกทึบที่อันตราย ดังนั้นการเดินป่าคนเดียวมันจึงไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่ หากมีหมู่บ้านให้ขอพักอาศัยก็คงจะทำให้อุ่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง หลังจากที่คิดวางแผนเรื่องการเดินทางในวันรุ่งขึ้นเสร็จ คุณนบก็เลิกทำงานแล้วเอนตัวลงนอนเพื่อที่จะพักสายตา แล้วปล่อยให้เสียงขับขานของผืนป่า กล่อมตัวเองจนเคลิ้มหลับไปอย่างไม่รู้ตัว จนกระทั่งตื่นมาอีกทีในเช้าของอีกวัน พร้อมกับเสียงนกร้องต้อนรับรุ่งอรุณของวันใหม่ คุณนบไล่จัดการกิจวัตรยามเช้าจนเสร็จสรรพ แล้วเริ่มเดินทางไปยังเนินเขาที่มีแสงสว่างเมื่อคืน เพื่อหวังที่จะไปให้ถึงจุดที่คาดว่าจะมีหมู่บ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะระยะทางที่กะดูคร่าวๆ คงจะต้องใช้เวลาในการเดินเท้าอยู่พอสมควร จนกระทั่งช่วงเย็นๆของวันนั้น ท้ายที่สุดแล้วคุณนบก็บุกป่าฝ่าดง แล้วมาพบเข้ากับหมู่บ้านกลางป่าที่มีอยู่จริงๆตามข้อสันนิษฐานของเขา จากที่เห็นด้วยสายตา หมู่บ้านแห่งนั้นถือเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เขาเดินสำรวจมาในผืนป่าแห่งนี้ โดยหมู่บ้านดังกล่าวจะมีผู้คนอยู่อาศัยจำนวนหนึ่ง และทางเข้าก็จะมีรั้วซึ่งทำขึ้นมาจากไม้ไผ่ลำใหญ่ๆ นำมาเรียงต่อกันเป็นรั้วล้อมพื้นที่บางส่วนเอาไว้ ชาวบ้านที่นั่นจะแต่งกายด้วยการสวมผ้าถุง แล้วก็เสื้อคล้ายกับเสื้อถักสีกลม โดยชาวบ้านเหล่านั้นที่คุณนบเห็นจะมีผ้าคาดอยู่บนหัวเกือบทุกคน ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นไม่ว่าจะหญิงหรือชาย จะมีการนำเอาสีธรรมชาติจากกรรมวิธีของพวกเขา มาทาแต่งเติมบริเวณใบหน้าและขอบตา ซึ่งดูๆไปแล้วมันก็มีความสวยงาม บวกกับความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก และถึงแม้ว่าการแต่งกายของพวกเขาเหล่านั้น จะดูแปลกตาจนไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่ แต่ชาวบ้านเขาก็แสดงออกมาอย่างเป็นมิตร ตอนที่คุณนบเหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านของพวกเขา คนเหล่านั้นเดินมาสอบถามคุณนบว่าไปมายังไง โดยภาษาที่พวกเขาใช้ก็จะพอทำความเข้าใจได้ในระดับหนึ่งเพราะมันมีเค้าโครงสำเนียงของภาษาไทยอยู่บ้าง ซึ่งหลังจากที่พูดคุยทำความรู้จักกันอยู่สักพัก สรุปแล้วในคืนนั้นคุณนบก็ขออนุญาตค้างแรมอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านเพื่อที่เขาจะได้ออกสำรวจพื้นที่บริเวณนั้นในวันต่อไป คุณนบบอกว่าในเย็นวันนั้นที่เขาไปถึงมันตรงกับช่วงที่หมู่บ้านดังกล่าวประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อพื้นถิ่นพอดีซึ่งตอนแรกตัวคุณนบเองก็เกิดความสงสัยนะครับ ว่าทำไมบ้านแต่ละหลังถึงมีการเอาผ้าสีแดงหรือสิ่งของสีแดงมาล้อมบ้านเหมือนทำอาณาเขตเอาไว้จนมาถึงช่วงหัวค่ำที่ได้ยินเสียงกลองดังขึ้นจากจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นลานกิจกรรมของหมู่บ้าน คุณนบจึงได้รู้ว่าชาวบ้านกำลังประกอบพิธีกรรมบางอย่างอยู่ แน่นอนว่าสัญชาตญาณการเป็นนักสำรวจของคุณนบ ก็ทำให้เขาไม่พลาดที่จะเดินไปดูยังลานกิจกรรมของหมู่บ้าน โดยตอนนั้นเขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงภายในหมู่บ้านแห่งนั้นแต่งกายด้วยเครื่องนุ่มห่มแปลกๆออกมาเต้นรำกันที่ลานกิจกรรม ในลักษณะท่าทางที่คุณนบไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนชาวบ้านผู้ชายที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นก็จะถือลำไม้ไผ่คนละกระบอกแล้วใช้ด้ามมีดเคาะไม้ไผ่ไปตามจังหวะของเสียงกลอง เมื่อแสงของตะวันลับทิวเขาไปจนมิด คบเพลิงทุกอันภายในหมู่บ้านก็ถูกจุดขึ้น ซึ่งคุณนบก็คาดว่าคงจะเป็นแสงสว่างที่เขาเห็นเมื่อคืนก่อน โดยเขาบอกว่าที่ตั้งของหมู่บ้านดังกล่าวจัดว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงพอสมควร เมื่อมองลงไปก็พอที่จะเห็นผืนป่าเบื้องล่างจุดที่คุณนบใช้ค้างแรมอยู่เมื่อคืนก่อน ในขณะที่คุณนบกำลังนั่งดูการแสดงอย่างเพลิดเพลินใจ คนที่คาดว่าคงจะเป็นผู้นำชุมชนของหมู่บ้านดังกล่าว ก็เดินเข้ามาหาคุณนบ พร้อมกับยื่นผ้าสีแดงผืนหนึ่งให้เขา แล้วกำชับว่าในคืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือได้ยินเสียงใครมาเรียกก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกของคนที่รู้จักหรือไม่รู้จัก กรุณาอย่าออกมาจากบ้านเด็ดขาดแล้วก็กำชับว่าห้ามเอาผ้าแดงผืนนี้ออกห่างตัว คุณนบตัดสินใจถามออกไปด้วยความสงสัยว่าสาเหตุอันใดทำไมถึงต้องทำเช่นนี้ ซึ่งจากที่พูดคุยกันคุณนบก็พอที่จะจับใจความได้ว่า คืนนี้ที่หมู่บ้านกำลังจะมีพิธีกรรมเลี้ยงผีที่เหล่าวิญญาณภายในป่าจะออกมาหากินโดยชาวบ้านเชื่อกันว่ามันจะเข้ามากินเครื่องเซ่นภายในหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านพากันจัดเตรียมเอาไว้ให้ และสาเหตุที่ประกอบพิธีกรรมดังกล่าวก็เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นอันตราย เนื่องจากคนเฒ่าคนแก่ภายในหมู่บ้านเขาเล่าต่อกันมาว่าในอดีตช่วงฤดูฝนแรกของปีวิญญาณร้ายจะออกมาทำให้ชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงขั้นที่มีการล้มหายตายจากกันเลยก็ว่าได้ และนอกจากการเจ็บป่วยของชาวบ้านแล้วสัตว์ภายในหมู่บ้านก็จะล้มตายด้วยเช่นกัน ซึ่งในการประกอบพิธีกรรมดังกล่าวเนี่ย หลังจากสี่ทุ่มเป็นต้นไป ชาวบ้านก็จะรีบพากันเข้าไปอยู่ในบ้าน และห้ามไม่ให้ใครออกมาจนกว่าตะวันจะขึ้น คุณนบที่ให้ความเคารพกับทุกสถานที่ที่ไป เขาก็ตอบรับคำแนะนำของผู้นำชุมชนด้วยความยินดี โดยผู้นำชุมชนก็บอกให้เขาไปขอเชือกสีแดงจากบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน มาผูกล้อมกระท่อมที่เขาพักอาศัย เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายเข้ามาภายในบ้าน ในใจลึกๆของคุณนบที่เป็นนักสำรวจมือใหม่ ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องราวเหล่านี้เท่าไหร่นัก โดยตอนนั้นเขาก็มองว่าชาวบ้านน่าจะคิดไปเอง เพราะบางทีแล้วความเชื่อทั้งหมดอาจจะเกิดจากโรคระบาด หรือสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไปจนทำให้ชาวบ้านป่วย คนสมัยก่อนก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะฝีมือของผีป่า ประกอบกับเขามองว่ามันดูยุ่งยากไปหน่อย กับการนำเชือกสีแดงมาผูกอ้อมกระท่อมของตนเอง ในคืนนั้นเขาจึงไม่ได้ไปขอเชือกมาผูกเอาไว้ตามคำแนะนำของผู้นำชุมชน คุณนบนั่งดูการเต้นรำอยู่ที่ลานกิจกรรมสักพักหนึ่ง จนกระทั่งเขาก็พ่ายแพ้ให้กับความเหนื่อยล้า เขาจึงตัดสินใจเดินกลับมายังบ้านพักของตนเอง เพื่อที่จะนอนพักเอาแรงไว้ทำงานในวันรุ่งขึ้น ซึ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านตอนกลางคืนเนี่ย คุณนบบอกว่ายิ่งดึกมันก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ เพราะมันมืดจนชวนให้คิดว่ามีตัวอะไรกำลังจ้องมองมาจากทั่วสารทิศ พอเข้าไปในที่พักคุณนบก็ล้มตัวลงนอนจนหลับไป ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลับไปนานเท่าไหร่ รู้แค่ว่าเขาตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ดังแว่วมาจากทางไหนก็ไม่รู้ โดยลักษณะของเสียงที่ได้ยิน มันจะเป็นเสียงหวีดเล็กแหลม ที่ลอยมาพร้อมกับสายลมของผืนป่า คำเตือนของผู้นำชุมชนที่ว่า ห้ามออกไปนอกตัวบ้านในตอนกลางคืน มันไม่ได้อยู่ในหัวคุณนบตอนนั้นเลยสักนิด แต่กลับกลายเป็นว่าความคิดของเขาในตอนนั้น คือการอยากรู้ว่าต้นสายปลายเหตุของเสียงที่ว่ามันมาจากไหน โดยคุณนบเลือกที่จะเดินออกไปนอกตัวบ้าน แล้วก็พบว่าบรรยากาศภายนอกมันแตกต่างจากในตัวบ้านอย่างสิ้นเชิง เพราะในทันทีที่เขาเปิดประตูออกไป ไอเย็นที่อยู่ภายนอกก็หลั่งเข้ามาในที่พักอย่างน่าฉงน ราวกับว่าเขาเพิ่งเดินเข้าห้างสรรพสินค้ายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ทันทีที่คุณนบเดินออกมาพ้นชายคาบ้าน เขาก็พบว่าสิ่งรอบตัวของเขาในตอนนั้น มันเงียบสงัดราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีคนอยู่ ก่อนที่คุณนบจะแหงนขึ้นไปมองเหนือหัวของตนเอง เพราะเขาได้ยินคล้ายกับว่าต้นเสียงดังกล่าวจะดังมาจากด้านบน แล้วเขาก็ไปสะดุดตาเข้ากับเงาของต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนกับต้นมะพร้าว แต่มันกลับสูงโด่ขึ้นมามากกว่าต้นอื่นๆ และกำลังโอนเอ็นไปมาตามแรงลม แต่ด้วยความที่บรรยากาศโดยรอบมันมืดมากเกินไป จึงทำให้คุณนบเห็นต้นไม้ประหลาดเป็นแค่เงาดำๆ ซึ่งตอนนั้นคุณนบก็จ้องมองต้นไม้ประหลาดนั่นด้วยความสงสัยนะครับ เนื่องจากตอนเย็นๆที่เขามาถึงที่นี่ เขาไม่เห็นว่าจะมีต้นไม้แบบนี้อยู่กลางป่าเลยสักต้น ระหว่างที่ยืนมองอยู่นั้นก็คล้ายกับว่าต้นไม้ที่เห็นจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้หมู่บ้านเรื่อยๆเพราะคุณนพเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดของต้นไม้ที่ว่าชัดขึ้นจนถึงขั้นที่ทำให้เขาหลุดปากพูดออกมาคนเดียวว่าต้นไม้ที่ไหนมันเดินได้วะเนี่ย พร้อมกับขยี้ตาตัวเองเพื่อเพ่งมองสิ่งนั้นชัดๆอีกครั้ง และแล้วเขาก็ได้เห็นชัดๆว่านั่นมันไม่ใช่ต้นไม้แต่มันกลับเป็นตัวประหลาดสูงใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับร่างของมนุษย์ พอเห็นเท่านั้นแหละครับร่างกายของคุณนพก็ไปไวกว่าความคิด โดยเขาบอกว่าตอนนั้นเขาออกวิ่งสุดชีวิตในทันที ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหน รู้แค่ว่าเขาวิ่งแล้วแหกปากตะโกนโวยวายจนดังลั่นไปทั้งหมู่บ้าน และไม่ว่าจะวิ่งเคาะประตูบ้านหลังไหนเขาก็ไม่ยอมเปิดให้ ก่อนที่ความขาดสติของคุณนพ จะทำให้เขาตัดสินใจบางอย่างราวกับการฆ่าตัวตายยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด เนื่องจากเขาเลือกที่จะวิ่งอย่างคนสติหลุดเข้าไปยังแนวป่าใกล้ๆหมู่บ้าน หลังจากที่วิ่งหน้าตั้งเข้าป่าไปได้สักพักหนึ่งคุณนพก็เริ่มเหนื่อยหอบจนต้องหยุดพัก ซึ่งตัวเขาก็ไม่รู้ว่าวิ่งเข้ามาลึกเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ เมื่อเขามองดูรอบตัวตัวเองอีกที เขาก็ไม่เห็นสิ่งอื่นใดนอกจากต้นไม้ใหญ่ที่รายล้อมอยู่ คือไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันก็ดูคล้ายกันไปหมด แถมป่าบริเวณนั้นยังทึบจนแสงจันทร์ไม่สามารถส่องถึงพื้นล่างได้ มีแต่เงาของต้นไม้ที่บดบังความสว่างจากทุกมุม และสิ่งที่เกิดขึ้นในลำดับต่อมาก็คือการพูดอย่างไม่ยั้งคิดของนักสำรวจมือใหม่ ที่พลั่งพลูออกมาจากปากของคุณนพ เพราะในตอนนั้นเขาด่าทุกสิ่งทุกอย่างราวกับคนที่ฟิวขาด หลังจากสบถด่าจนสมใจแล้วก็คล้ายกับว่าป่าจะรับรู้คำกล่าวของคุณนพเพราะจู่ๆมันก็มีเสียงคำรามของสัตว์นานาชนิดดังขึ้นจนชวนให้ขนลุก และคุณนพก็ยอมรับเลยนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขายังไม่เคยพบเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน โดยเขาบอกว่าเสียงที่ได้ยินในตอนนั้น มันมีลักษณะเหมือนสัตว์ป่าหลายชนิดที่ร้องออกมาพร้อมๆกันแล้วก็มีเสียงคนที่โห่ร้องปนออกมากับเสียงที่ว่าด้วย แถมเสียงที่ได้ยินมันยังดังล้อมคุณนพเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับการที่ต้นไม้รอบตัวของเขามันก็เริ่มสั่นไหวขึ้นมาอย่างน่าฉงน นอกจากนี้การสั่นดังกล่าวยังไม่ได้เกิดจากแรงลม แต่มันสั่นคล้ายกับมีบางสิ่งกำลังกระโดดไปมาอยู่บนกิ่งไม้แถมไอตัวที่ทำให้เกิดการสั่นไหว มันยังส่งเสียงร้องประหลาดออกมาตลอดเวลาทุกครั้งที่มันกระโดดไปมาระหว่างต้นไม้ คุณนพเริ่มตระหนักถึงพิธีกรรมที่ชาวบ้านทำกันก่อนที่เขาจะตัดสินใจวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมที่เขาวิ่งเข้ามา ซึ่งอะไรๆมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะการออกวิ่งในป่ามืดๆอย่างไร้ทิศทางมันก็เปรียบเสมือนการวิ่งวนอยู่ในเขาวงกต อีกทั้งบรรยากาศรอบตัวของเขามันก็ดูเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ไม่ว่าคุณนพจะออกวิ่งไปทางไหนไกลเท่าไหร่มันก็เหมือนเดิม คุณนบชะลอความเร็วในการวิ่งลง และกลับมาอยู่ในลักษณะกึ่งเดินกึ่งวิ่ง จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหยุดพักด้วยความเหนื่อยหอบ ซึ่งหลังจากที่หยุดพักไปได้ไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนที่วิ่งตามมา พอได้ยินดังนั้นคุณนบจึงหันกลับไปมองตามสัญชาตญาณ ก่อนที่เขาจะพบว่ามีตัวเขาเองอีกคนหนึ่งที่วิ่งหน้าตั้งมาจากทางข้างหลังซึ่งเป็นป่ามืดๆ และภาพที่เห็นในตอนนั้นมันก็ทำให้เขาถึงกับอึ้งเลยนะครับ ก่อนที่ร่างของคุณนบอีกคนจะวิ่งนำหน้าเขาขึ้นไป พร้อมกับหันมาจ้องหน้าเขาด้วยสีหน้าที่นิ่งเรียบแล้วก็วิ่งหายไปในป่ามืดๆข้างหน้า ในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าในหัวคุณนบคิดอะไรอยู่ รู้แค่ว่าเขาเลือกที่จะเดินตามตัวเองที่วิ่งนำหน้าขึ้นไปเมื่อครู่ แล้วหลังจากที่พ้นแนวป่าเบื้องหน้าไปไม่ไกล คุณนบก็ได้พบว่าจุดที่ร่างปริศนาวิ่งไปนั้นมันคือหน้าผาที่สูงชันมากๆชนิดที่ว่าหากตกลงไปคงไม่ต้องตามหาซากกันเลยทีเดียวและในขณะที่เขากำลังชะโงกหน้ามองจุดที่เป็นหน้าผาอยู่มันก็มีเสียงของตัวเขาเองที่ตะโกนก้องขึ้นมาว่ามึงรออะไรอยู่รีบกระโดดตามกูมาสิ ทันทีที่สิ้นเสียงตะโกนดังกล่าวเสียงช้างโขลงใหญ่ก็ดังตามมาจากทางข้างหลังคุณนบ พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนของพื้นราวกับว่าพวกมันกลูกันมาทั้งป่า ทางคุณนบที่หมดหนทางเขาก็สองจิตสองใจนะครับว่าจะกระโดดลงหน้าผาไปหรือว่าหาที่หลบดี ซึ่งตัวเขาเองก็ใจไม่กล้าพอที่จะกระโดดลงหน้าผาประกอบกับระยะของเสียงช้างป่าที่ได้ยินมันก็ใกล้เข้ามาจนไม่มีเวลาให้เขาหาที่หลบ คุณนบจึงได้แต่นั่งคุกเข่าหลับตาก้มหน้าอยู่กับพื้นและเลือกที่จะยอมจำนนต่อชะตาชีวิตของตัวเองในตอนนั้น ความอึกกระทึกคึกโครมดังขึ้นทั่วบริเวณแล้วหลังจากนั้นคุณนบก็รู้สึกถึงแรงกดทับจากบางอย่างที่บีบอัดร่างของเขาในช่วงไม่กี่อึดใจ แล้วหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกเบาและเย็นไปทั้งร่าง โดยคุณนบบอกว่าความทรงจำในอดีตตั้งแต่วัยเด็กของเขามันฉายภาพย้อนเข้ามาในหัวเป็นฉากๆและรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในอากาศยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด คุณนบล่องลอยอยู่ในสภาวะแบบนั้นนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้รู้แค่ว่าจู่ๆเขาก็ได้กลิ่นธูปที่ชวนให้ฉุนจมูกมากๆก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งแล้วพบว่าตอนนั้นตัวเขาเองนอนอยู่กลางป่าในช่วงตอนกลางวัน พอลุกขึ้นแล้วมองไปรอบตัวก็จำไม่ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเพราะล่าสุดที่จำได้คือตัวเขาคุกเข่าหันหลังให้กับหน้าผาอยู่แต่ทว่าตอนนี้รอบตัวของเขากลับมีแต่ต้นไม้แล้วก็มีแอ่งน้ำเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก คุณนบยืนมองไปรอบตัวอย่างไร้จุดหมายก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวต้นเหตุให้เขาลืมตาตื่นขึ้นมา โดยไอ้สิ่งที่ว่ามันจะเป็นควันธูปที่ลอยเป็นสายมาจากมุมหนึ่งของป่าคุณนบจึงตัดสินใจเดินตามควันธูปที่ลอยเป็นสายนั่นไปซึ่งระยะทางที่เขาเดินมันก็ไกลพอสมควรเลยนะครับจนในที่สุดเขาก็เดินออกมาโผล่ที่มุมหนึ่งข้างๆหมู่บ้าน คุณนบลองเดินกลับไปยังบ้านพักที่เขาพักเมื่อคืนก่อนซึ่งควันธูปสายนั้นที่นำทางเขาออกมาจากป่าก็คล้ายกับว่ามันจะลอยไปทางบ้านของเขาด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้คุณนบแปลกใจมากที่สุดในตอนนั้น คือไม่ว่าคุณนบจะเข้าไปพูดกับชาวบ้านคนไหนก็ไม่มีใครที่พูดโต้ตอบกับเขาเลยสักคน แถมชาวบ้านแต่ละคนยังเมินคุณนบราวกับว่าเขาเป็นอากาศ พอเดินมาจนใกล้จะถึงบ้านพัก คุณนบก็เห็นมาแต่ไกลๆว่ามีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง กำลังมุงดูอะไรสักอย่างอยู่บริเวณหน้าบ้าน อีกทั้งควันธูปที่คุณนบเห็นในตอนแรก ยังลอยออกมาจากจุดที่ชาวบ้านกำลังยืนมุงอยู่อีกด้วย ก่อนที่คุณนบจะต้องช็อกกับสิ่งที่เห็นทันทีที่เขาเดินไปถึงจุดที่ชาวบ้านกำลังล้อมวงกันอยู่ เพราะจุดนั้นมันมีร่างของตัวเขาเองนอนอยู่บนแคร่ไม้ในลักษณะที่มีผ้าแดงผูกข้อมือทั้งสองข้างให้อยู่ในท่าไหว้โดยที่ด้านข้างของแคร่ก็มีการจุดธูปกำใหญ่จนควันขโมง และถัดเข้าไปก็จะมีคนแก่ๆแต่งตัวคล้ายกับพราหมณ์กำลังนั่งพนมมือบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างอยู่ ในมือของพราหมณ์คนนั้นมีธูปจุดเอาไว้อยู่หนึ่งดอก และจากที่เห็นก็คล้ายกับว่าธูปในมือของพราหมณ์กำลังจะหมดลงแต่แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรไปดลใจให้คุณนบเลือกที่จะเบียดชาวบ้านที่มุงดูอยู่บริเวณนั้นเข้าไป แล้วทิ้งตัวลงไปนอนทับร่างของตัวเองที่นอนอยู่บนแคร่ ก่อนที่สติของเขาจะวูบดับไปอีกครั้งและตื่นขึ้นมาพร้อมกับการหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ซึ่งชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาช่วยกันพยุงคุณนบขึ้นนั่งนะครับ จากการสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ทำให้คุณนบได้ทราบว่าช่วงรุ่งสางของหัววันหลังจากที่แสงแรกส่องกระทบลงสู่พงไพร ชาวบ้านก็รีบออกจากบ้านมารวมตัวกันที่ลานกิจกรรม ก่อนที่จะมีคนไปพบกับคุณนบ ในสภาพที่นอนตายแข็งหงายหน้าอยู่บนพื้นเขาจึงรีบไปตามผู้นำชุมชนและคนอื่นๆมาช่วย ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากที่คุณนบฟื้นขึ้นมาทางผู้นำชุมชนก็ได้เชิญให้เขาออกไปจากหมู่บ้านในเช้าวันนั้นเลยนะครับโดยที่เขาก็ไม่ได้ให้สาเหตุว่าทำไมถึงให้คุณนบออกไปแต่ผู้นำชุมชนแนะนำแค่เพียงเส้นทางที่ใกล้ที่สุดในการเดินออกจากป่าแล้วก็มอบว่านบางอย่างให้คุณนบติดตัวไว้เพื่อให้หักแล้วนำมาดมในระหว่างที่เดินออกไป ซึ่งครั้งนี้คุณนบก็ยอมทำตามทุกอย่างแต่โดยดีนะครับ แล้วเขาก็เดินทางออกจากป่าได้โดยสวัสดิภาพ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณนบส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับ ที่ตัวคุณนบอาจจะไม่ได้วิ่งหนีออกไปที่ไหนเลยแต่กลับกลายเป็นดวงจิตของเขาที่ถูกล่อลวงให้หลุดลอยเข้าไปในป่า และการทำพิธีของคนในหมู่บ้านที่ก่อให้เกิดควันธูปดังกล่าวก็อาจจะเป็นสิ่งที่ใช้นำทางให้ดวงจิตของคุณนบกลับเข้าร่างได้ ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ฟังจบแล้วแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ